การกำเนิดโลกได้ถือกำเนิดขึ้น ด้วยวัฏจักรของโลกในล้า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 นปี จนเกิดบิ๊กแบงครั้งใหญ่ ทำให้เกิด การหลอมรวม ของเศษฝุ่นอวกาศ การระเบิดของบิ๊กแบง แบบเดียวกับนิวเคลียร์ฟิวชัน หรือระเบิดนิวเคลียร์ เมื่อการระเบิดบิ๊กแบงครั้งใหญ่ ทำให้เกิดวัฏจักร เกิดพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ ที่เป็นศูนย์รวมของอวกาศ ระบบสุริยะจักรวาล solar system ฮะระบบสุริยะจักรวาล solar system เหรอใช่ ระบบสุริยะจักรวาล solar system มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางฮะ มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางใช่แล้ว solar system มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง ที่แผ่ขยาย แล้วก็มี ดวงดาวต่างๆดาวศุกร์ ดาวพุธ แล้วก็ดวงดาวต่างๆที่ถือกำเนิดขึ้น เมื่อการถือกำเนิดขึ้น ของดวงดาวนั้น ได้หลอมรวมให้ ระบบสุริยะเกิดขึ้นอย่างถาวร ระบบสุริยะ ที่สังเกตได้ ร่องรอยการเกิดบิ๊กแบงฮะ มันมีร่องรอยการเกิดบิ๊กแบงอย่างนั้นเหรอใช่ มันมีร่องรอยการเกิดบิ๊กแบงฮะ ร่องรอยการเกิดบิ๊กแบงเหรอใช่แล้ว ร่องรอยการเกิดบิ๊กแบง ที่พบได้ก็คือ ในดาวเสาร์ ดาวเสาร์มีร่องรอยการเกิดบิ๊กแบง ที่ถือได้ว่า มองออกว่าเป็นการเกิดบิ๊กแบงโดยสมบูรณ์ เพราะว่า แถบเส้น ของเศษฝุ่น และ ดวงดาวที่ล้อมรอบเป็นวงแหวน
อินโนเวชั่น จิ้งจกอบแห้งไหม จิ้งจกอบแห้งไหม
โอ้ยพีทมันเล่น เอ สิบเจ็ด อ่ะ
เออผมใช้ซัมซุงอ่ะ
โอ้แม่ง เครื่องอย่างแรงเลยอ่ะ
หนูใช้โนเกีย
โอ้ยเล่น Free Fire ไม่ lag อ่ะ
เมื่อการเกิดบิ๊กแบงเกิดขึ้น พวกมนุษย์ต่างดาว ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น แบบลับๆ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ฮะ มนุษย์บนดาวโลกไม่ได้มีแต่เพียงผู้เดียว ที่เป็นมนุษย์ทรงภูมิปัญญา มันมีมนุษย์ จากจังหวัดไม่ใช่ มีมนุษย์จากดาวอื่นฮะ มันมีมนุษย์จากดาวอื่นเหรอ ใช่มนุษย์จากดาวอื่นได้ถือกำเนิดขึ้น มนุษย์จากดาวอื่นได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว มนุษย์จากดาวอื่น ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน พวกมนุษย์จากดาวอื่นสามารถใช้ ร่างกายที่อยู่ในอวกาศได้ ร่างกายที่มนุษย์ต่างดาวสามารถอยู่ในอวกาศได้ สามารถพลังสีคอสมิกในอวกาศได้ ฮะ รังสีคอสมิกในอวกาศเหรอ ใช่กัมมันตภาพรังสีคอสมิก ในอวกาศ พวกมันก็สามารถต้านทานได้ ข้า อินโนเวชั่นแมน ก็อยู่ที่ดาวอังคารมาก่อนฮะพี่ อินโนเวชั่นแมน ไปอยู่ที่ดาวอังคารมาก่อนอย่างนั้นเหรอ โอ้ย โห พี่ อินโนเวชั่นแมน น่ะ ไปดูที่ดาวอังคารมานานแล้วล่ะสิใช่แล้ว ข้า อินโนเวชั่นแมน เดินทางข้ามผ่านจักรวาล <laughs> พวกมนุษย์ต่างดาวที่แฝงตัวเข้ามา บนดาวโลก <laughs> มันต้องเจอ วงกลมพิฆาตพายอากำลังสองของข้ารัศมีเรเดียน โอ้ย รัศมีเรเดียนเหรอ เฮ้ย มันมีจิตด้วยใช่ปะใช่แล้ว มันมีจิตด้วย เฮ้ย พี่ วงกลมพายอากำลังสองอะ พี่จะจัดการกับมันเลยเหรอ ใช่เข้ามา พี่ใช้วงกลมพายอากำลังสอง เพื่อจะต่อต้านพวกมนุษย์ต่างดาว พวกมนุษย์ต่างดาว <laughs> เดี๋ยวเจอของดีนะเฮ้ย ในอาวุธระยะประชิด ข้าก็จะมี เครื่องมือวัดเมตริกพิฆาต ฮะ เครื่องมือวัดเมตริกพิฆาต ใช่ เครื่องมือวัดเมตริกพิฆาต เป็นเครื่องมือมาจากวัดเฮ้ย พี่เอาเครื่องมือมาจากวัด เพื่อเป็นดาบซามูไรอย่างนั้นเหรอใช่แล้ว เครื่องมือวัดเมตริกพิฆาต สามารถใช้อาวุธระยะประชิดได้ ปุ้มปุ้ม ปุ้ม ปุ้มปุ้ม <laughs> การใช้เครื่องมือวัดเมตริกพิฆาต จะต้องมีแม่ไม้ มีพละกำลังสูง สามารถใช้ พละกำลังในการต่อสู้ได้ เครื่องมือวัดเมตริกพิฆาต สามารถต้านทานพวกมนุษย์ต่างดาว ที่เป็นขุมพลัง <laughs> นิวเคลียร์ฟิวชั่นในการเดินทางข้ามผ่านจักรวาลรูหนอนทะลุเข้ามาบนดาวโลก ปุ้มปุ้ม ปุ้ม ปุ้ม เฮ้ย ถ้าต้านทานมันไม่ไหว เครื่องกำเนิดหลุมดำสลายวิญญาณ เฮ้ย พี่เล่นเครื่องกำเนิดหลุมดำสลายวิญญาณอ่ะ มันจะไม่ดูดกลืนโลกเราไปด้วยเหรอ <laughs> เครื่องกำเนิดหลุมดำสลายวิญญาณ ข้าจะจัดการแกเอง เฮ้ย พี่ใช้เครื่องกำเนิดหลุมดำสลายวิญญาณ โลกเราจะไม่วิบัตินะพี่ <laughs> พอหลุมดำเกิดขึ้นเล็กๆมันจะขยายอิทธิพล ดูดพวกมนุษย์ต่างดาวเข้าไปในหลุมดำ เฮ้ย โห เครื่องมือแต่ละอย่างพี่ ฮะ นี่มันเครื่องอะไรนี่พี่ เครื่องกำเนิดเลเซอร์พิฆาตเฮ้ย พี่เล่นเครื่องกำเนิดเลเซอร์พิฆาตเลยเหรอ ใช่แล้ว เครื่องกำเนิดเลเซอร์พิฆาต จะสามารถต้านทาน อาวุธในระยะไกลเฮ้ย พี่ อาวุธในระยะไกลพี่สามารถใช้เครื่องกำเนิดเลเซอร์พิฆาต โอ้ย เหลือๆเลยพี่ ข้าสามารถใช้เครื่องกำเนิดเลเซอร์พิฆาต ในการทำลายล้าง ในระยะไกลได้ ฮะ เครื่องกำเนิดเลเซอร์พิฆาต สามารถต่อต้านพวกมนุษย์ต่างดาวได้เข้ามา มา ข้า จะเป็นที่หนึ่งในจักรวาลได้ จะต้องมีเครื่องกำเนิด solar flare เฮ้ย พี่มีเครื่องกำเนิด solar flare ด้วยเหรอ ใช่แล้ว เครื่องกำเนิด solar flare แบบเดียวกับพายุสุริยะ ฮะ เครื่องกำเนิด solar flare แบบเดียวกับพายุสุริยะงั้นเหรอ เฮ้ย ถึงอ่ะ เครื่องกำเนิด solar flare จะสามารถต่อต้านพวกมันได้ โอ้ย พี่จะใช้เครื่องกำเนิดโซลาร์เพื่อหลอมพวกมนุษย์ต่างดาวเหรอ ใช่ มนุษย์ต่างดาวที่ใช้ นิวเคลียร์ฟิวชั่น แผ่กัมมันตภาพรังสี จะต้องใช้เครื่องกำเนิด solar flare เพื่อจัดการพวกมัน โอ้ย พวกมันไม่ธรรมดา ร่างกายของพวกมัน สามารถทนทานได้ทุกสิ่งทุกอย่าง พี่จบไลฟ์สดแล้วนะครับ ถูกใจก็กดไลค์นะครับ